เราเริ่มต้นพิกัดข่าวทั่วไทยตอนนี้นะคะเกาะติดความคืบหน้ากรณีเจ็ดคนร้ายแต่งกายเลียนแบบทหารและก็ใช้อาวุธปืนครบมือไปบุกที่อบต.โฆสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนนี้นะคะก็ไปก่อเหตุเผาอาคารรวมไปถึงรถกู้ชีพเสียหายไปหลายคันค่ะที่สำคัญยังขโมยรถไปด้วยล่าสุดนี่มีรายงานเข้ามานะคะว่าพบรถคันที่นำขโมยไปได้แล้วค่ะซึ่งก็อยู่ระหว่างการดัดแปลงเตรียมนำไปทำคาร์บอมนะคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะเพราะเป็นความคืบหน้ากรณีเจ็ดคนร้ายแต่งกายเลียนแบบทหารค่ะแล้วก็จับสามเจ้าหน้าที่มัดมือมัดเท้าเอาไว้ทำการเผาอาคารรวมไปถึงรถกู้ชีพเสียหายหนักไปเมื่อคืนนี้นะคะรวมไปถึงขโมยรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิสี่ประตูป้ายทะเบียนกไก่คควายแปดเก้าศูนย์หกนราธิวาสก่อนจะหลบหนีไปค่ะเจ้าหน้าที่นั้นตั้งด่านตรวจสกัดจับกลุ่มคนร้ายพร้อมรถกระบะที่ถูกขโมยไปเกรงว่าจะนำไปประกอบเป็นระเบิดคาร์บอมนะคะสุดท้ายมีรายงานเข้ามาค่ะว่าพบรถยนต์คันที่หายไปแล้วโดยจอดทิ้งไว้ที่บริเวณกองร้อยสี่แปดศูนย์หกบ้านโคกสยาหมู่ที่ห้าตำบลปะลูรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสค่ะก็เลยมีการประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เบื้องต้นพบว่าภายในรถนะคะมีบริเวณเบาะหลังค่ะตอนนี้มีระเบิดแสวงเครื่องอยู่ด้วยคนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สหุงต้มสองถังที่สำคัญนี่มีสายไฟฟ้าต่อวงจรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะก็คือเมื่อชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดเดินทางมาถึงจุดที่เกิดเหตุก็มีการเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือและวิทยุสื่อสารใช้เครื่องแรงดันน้ำพลังงานสูงค่ะยิงทำลายกระจกใช้หุ่นยนต์ในการเปิดประตูรถออกมาแล้วก็ใช้หุ่นยนต์ตัดสายไฟฟ้าหนีบวงจรของระเบิดแล้วก็นำออกมาจากรถยนต์นะคะหลังจากนั้นใช้เชือกมัดดึงถังแก๊สทั้งสองถังลูกแรกเนี่ยค่ะมีน้ำหนักหกสิบหกกิโลกรัมส่วนลูกที่สองมีน้ำหนักหกสิบสามกิโลกรัมก็เอาออกมาวางไว้บนถนนพอเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็เลยเดินไปหยิบแกลลอนน้ำมันเบนซินซึ่งวางเอาไว้ตรงที่พักเท้าของเบาะหลังสี่ถังเอาออกมาและเจ้าหน้าที่ก็ได้ยิงทำลายวงจรชุดจุดชนวนระเบิดซึ่งต่อกับวิทยุสื่อสารค่ะเจ้าหน้าที่คาดการณ์แบบนี้นะคะบอกว่าหลังจากที่กลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาไปปล้นรถคันนี้ออกมาจากอบต.โฆสิตแล้วก็ขับไปเอาระเบิดน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมเนี่ยนะคะมาซ่อนเอาไว้ที่เบาะหลัง
ค่ะ ค่ะ
ขับมาตามถนนแล้วกะว่าเดี๋ยวจะเอาไปก่อเหตุในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกปรากฏว่ามาเจอกับทหารพรานเขาตั้งจุดตรวจหน้าฐานซะก่อนคนร้ายก็เลยตัดสินใจจอดรถยนต์ทิ้งเอาไว้แล้วอาศัยความมืดหลบหนีนะคะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคือก็ต้องเก็บรวบรวมลายนิ้วมือแฝงที่ติดเอาไว้ตามจุดต่างๆในรถเปรียบเทียบกับที่เกิดเหตุก็คืออบต.โฆสิตแล้วก็ต้องไปเช็คกับแฟ้มประวัติบุคคลที่ก่อเหตุคดีความมั่นคงนะคะต้องตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ค่ะนี่ก็โชคดีนะคะยังคงพบรถที่ถูกขโมยไปนะคะก่อนที่จะทำคาร์บอมสำเร็จนะคะสุดท้ายนี่เก็บกู้ไว้ได้เดี๋ยวเราตามติดทุกความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้กันค่ะ